พูดถึงตอนนี้เปิดซิงออกมาคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็จริงๆเรา คือดูจากภาพรวมของงานอ่ะเราก็กลัวว่าเราจะโหวกเวกโวยวายเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยด้วยแนวของดนตรีแต่ดูแล้วเอ้ยก็มีมีวงอื่นด้วยนี่มีมีพาราดอกมีอะไรแสดงว่าทุกคนแบบเปิดรับกับ กับทุกแนวจริงๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่งรู้ ว่าว่างานเนี้ยเขามีถึงเช้าอะไรเงี้ย
<laughs>
ใช่เราก็แบบเราก็ต้องโอ้โหเราต้องเตรียมตัวเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เราอยากให้คนอยู่กับเรา ทุกช่วงอ่ะ
รู้หรือยังคะว่าแบบ
รู้แล้วครับรู้แล้วครับขึ้นตีสาม
อืม
ขึ้นตีสามแต่ด้วยปกติคอนเสิร์ตมันก็จะแบบเรียนๆตามสถานการณ์ใช่ไหมก็อาจจะเป็นตีสี่ตีห้า <laughs> แต่ได้อยู่แล้วมีปัญหาครับ
อย่างอย่างพี่คิดถึงบรรยากาศการขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ไหมพี่แบบ
ก็คิดถึงไม่ได้ขึ้นมาหก หกเดือนอะตอนนั้นน่ะนี่เพิ่งได้ขึ้นมา
เออ
อันนี้นิดหน่อยแล้วก็ครั้งแรกที่ขึ้น โชว์แรกที่ห่างหายไปหกเดือนเนี่ยขึ้นเป็นโชว์แรกคือ จำเนื้อไม่ได้
เฮ้ย
เออแบบ เออค้างอยู่แบบ
เออ
พักนึงมันไม่ได้ร้องนานนะครับก็เลยเออ
อ๋อ
ตอนตอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องร้องไม่ได้มัน หนวกหูชาวบ้านเขา ครับ
พี่ปั๊บไออย่างอย่างซิงเกิลใหม่ที่เราเพิ่งออกไปอ่ะแบบว่าออกปุ๊บเจอโควิดปั๊บเราเป็นไงบ้างตอนนั้น
ครับ เพลงที่ปล่อยไปชื่อยิ้ม
เออ
ซึ่งเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงช้ามันเป็นเพลงค่อนข้างมี beat เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้มันต้องอาศัยการเล่นสดบ่อยๆให้คนฟังเยอะแต่พอมันมีโควิดปุ๊บมันก็แบบมันก็ freeze อ่ะเหมือนแบบ
เออ
เหมือนแช่แข็งไว้อ่ะแต่ว่าตอนเนี้ย หลังจากที่ได้เล่นกลับมาเล่น เริ่มมีคน
ก็เริ่มมาแล้ว
อ่ามันคนมีคนร้องได้แสดงว่าเพลงมันยังมันยังโอเคอยู่เพราะว่าใน YouTube มันก็มันก็ค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอย่างตอนนั้นเรานอยแบบเซ็งนะแบบเฮ้ยแม่ง
โอ้โหคือ ไม่เคยเจออะเกิดมาก็ไม่เคยเจอแล้วก็คือดนตรีตอนนี้มันอยู่ได้แค่มันอยู่ได้แค่แค่การเล่นโชว์เท่านั้นไงแล้วค่าค่าลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนห่างห่างเวทีไปเรื่อยๆมันก็ เราลืมไปว่าเราเป็นนักร้องอ่ะเอาดีกว่า
เออ
เราถึงขั้นเกือบลืมไปเลยว่าแบบเราร้องเพลงได้อะไรเงี้ย
เรื่องไฟมันเข้ามา อย่างพี่แบบวางแผนโปรโมทเพลงนั้นใหม่ไหมหรือว่ายังไงพี่
ไม่ไม่ครับก็ก็ปล่อยไปเลยแต่ว่าเราก็ค่อยๆอาจจะหาได้ทำกับมันบ้างแต่ว่าที่สำคัญคือ ระยะมันเลยมาหลายเดือนแล้วมันต้องมีเพลงใหม่แล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้มีเพลงใหม่แต่ว่า เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์พิเศษนิดนึง อ่าครับ
โปรเจกต์อะไรครับพี่พอแง้มๆได้ไหมพี่
เอ่อเกี่ยวกับหนังครับจะบอกบอกมากไม่ได้เขายังไม่ให้บอก <laughs> เร็วๆนี้เร็วๆนี้ไม่นานไม่เกินอาทิตย์หนึ่งรู้
กับโปรเจกต์นี้มันว้าวไหมคะแบบพอเปิดมาเปิดโปรเจกต์มาคนจะว้าวไหมโปรเจกต์เนี้ย
โปรเจกต์นี้ใช่ไหม ต้องว้าวแหละ
แสดงว่าก็ต้องเป็นโปรเจกต์ที่แบบ
หนังเขาดีหนังเขาดี
พี่ปาล์มครับอย่างอย่างช่วงเนี้ยครับเรางานเราเริ่มกลับมาเหมือนเดิมบ้างหรือยังครับ
ก็ค่อยๆทยอยกลับมาครับก็บางวง บางวงก็เยอะบางวงก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราก็กลับมาทีละงานสองงานสองสามงานเดือนนี้ก็เริ่มมาแล้วเดือนหน้าก็มานิดๆหน่อยๆ
แล้วมันแบบใช้มันแบบว่าเวลาไปทัวร์อย่างเงี้ยมันยากขึ้นไหมคะพี่ว่าต้องไปมีมีข้อจำกัดหลายๆอย่างเนาะ
คือตอนนี้ทัวร์ต่างจังหวัดยังไม่ค่อยมีจะมีแต่ในกรุงเทพแล้วก็ใกล้ๆแบบไปแบบงานแบบไปแล้วกลับอ่ะยังไม่มีขึ้นเครื่องบินไปอะไรเยอะก็ยังยังง่ายอยู่
ครับใจชื้นขึ้นบ้างไหมพี่งานเริ่มมี
ก็ใจชื้นขึ้นแต่ก็หึ่มหึ่มเห็นไหมตรง
เออ
ชายแดนมันหึ่มหึ่มอยู่ใช่ไหมเราก็เราก็เสียวว่ามันจะ
เออ
ยังวางใจมากไม่ได้
มาอีกรอบ ใช่แล้วก็กลัวเหมือนกันแต่ก็แต่ถ้ามาอีกทีนี่ ต้องขายกับข้าวนะถ้ามาอีกทีเนี่ย มันแบบมันมันลำบากมากกันทุกคนนะแล้วเราก็แต่เราเชื่อว่าคนไทยอ่ะ ระวังตัวอยู่แล้วเพราะว่าคงไม่มีใครอยากอยู่บ้านอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องระวังเต็มต่อให้มีมาสักคนสองคนอ่ะมันก็น่าจัดการมันน่าจัดการกันง่ายขึ้นกว่าเดิมไม่มีใครประมาทแน่นอน
จริงๆเรามีวางแผนสำรองไว้ไหมคะเผื่อแบบเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอีกอะไรเงี้ย
แผนสำรองครับ ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีแต่เราเราเพิ่มว่าเราทำหลายอย่างด้วยเราเราวาดรูปด้วยแล้วก็แล้วเราทำ ทำเสื้อขายอะไรเงี้ยเราก็มีอย่างอื่นที่ทำไปแต่ว่าเมนหลักมันเป็นร้องเพลงไงเพราะฉะนั้นมันก็ลำบากหน่อยเพราะว่าตอนนี้เรื่องคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมันก็อย่างเรื่องราคามันต้องดั้มลงตาม
เราก็ลดราคา
กระแสด้วยด้วยก็เพื่อเพื่อ เพื่อทุกคนเนี่ยแม้ไม่งั้นร้านเขาก็จ้างเราไม่ไหวด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นระยะตามระยะเวลาไป
อย่างเรทเรานี่ลดลงไปเยอะไหมคะเกินครึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ลดไปใช้ได้อยู่ครับ
ประมาณครึ่งนึงเลยไหม
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงถ้าครึ่งนึงก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ก็ก็ลดแต่ก็ใช้ได้อยู่อะไม่ได้ลดน้อยลดลดเยอะอยู่เหมือนกัน
อย่างแนวคิดที่เราลดเพราะว่าอยากช่วยคนอื่นด้วยอยากอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็
ก็ด้วยคือเราคือเราได้น้อยไม่เป็นไรเราอยากให้ทีมงานเรามีงานด้วยไงเรามีแบบเรามีสิบชีวิตที่ต้องดูแลอะไรเงี้ยทุกวงมันจะมีทีมงานอยู่เราก็ต้องดูแลกันทุกคนอะไรเงี้ยเราได้นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าทีมงานเขาอยู่ได้ก็โอเค
จะได้อยู่ อย่างช่วงนี้พี่ต้องแบบว่าขยันฟิตซ้อมมากขึ้นไหมพี่เพราะว่าแบบห่างหายจากการแบบซ้อมดนตรีไปนานอย่างเงี้ยพี่
ก็ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็คิดว่า เดี๋ยวจะมันหายไปหกเดือนก็จะมานั่งคิดโชว์ใหม่ทำไงให้มันแบบไม่น่าเบื่อเงี้ยบางทีพูด พูดซ้ำๆเดิมจากหกเดือนที่แล้วมันก็ไม่ใช่ไงมันก็ต้องแบบว่าหาอะไร
ต้องหาอะไรใหม่
ได้ แล้วทุกวันนี้ ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะคนมันไม่ได้ฟังเพลงร็อกแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นอีกแบบแล้วอ่ะ
เออ
ช่วงนี้ก็เลยฝึกแรปอยู่ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เออนักนักดนตรีต้องปรับตัวตามขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออต้อง
ยังยัง
พี่มองคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแบบว่าเปลี่ยนไปไหมในอนาคตอะไรเงี้ยแบบว่าในยุคเนี้ย
เรื่องรูปแบบเพลง
เราว่า ทุกอย่างมันจะดีถ้าโรคมันรักษาหาย
เออ
คือตอนนี้มันมันก็ต้องแบบระวังกันไปก่อนใช่ไหมใส่แมสอะไรไปอ่ะถึงเวลาถ้ามันโรคมันหายจริงๆอ่ะ มันก็กลับมาเหมือนเดิมก็ไม่มีใครใส่มันก็แต่ก็ต้องรอ ซึ่งเราเชื่อว่า มีสองปี ที่จะกลับมาแบบ normal จริงๆอะไรเงี้ยใช่
เรื่องเรื่องแนวดนตรีพี่มันเปลี่ยนไปไหมยุคสมัยนี้ในมุมมองของพี่มันเพลงบางเพลงไม่น่าจะฮิตกลับมาฮิตได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไอ้เรื่องเพลงฮิตไม่น่าฮิตเนี่ยเป็นมานานแล้วครับหมายถึงว่า
อ๋อ
รู้สึกมาแล้วก็เด็กๆแล้วอ่ะบางเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความชอบแล้วก็แนวแนวของเราอ่ะความจริงไม่ใช่แนวเขาไงเราก็เราก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเป็นคน
เออ
เปิดทุกแนวนะเราก็ฟัง แนวใหม่ผมชอบฟังแต่เราทำอย่างเขาไม่ได้เพราะว่ามัน
เออ
อ๋อ
เขาไม่เชื่อเราด้วยเด็กใหม่เขาก็ไม่เชื่อเรา
เออ
วัน Instinct มันเป็นแนวไงมันก็ต้องเป็นแนวอย่างนั้นแต่ว่า คือเราเป็นเด็ก ไม่ใช่เด็กก็ดิเราเป็นวงยุคเก่าที่ อยู่ได้ด้วย ไอ้ที่อยู่กันมานานอะไรเงี้ยด้วยเพลงด้วยอะไรเงี้ย
character เรา
เมื่อก่อนเราเชื่อว่าการทำเพลงที่ดีอ่ะ เพลงดีเดี๋ยวมันไปเองมันจะช่วยเราเองแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้ว เราต้องทำอะไรอย่างอื่นเราต้องหัดเล่น เล่น TikTok เงี้ย เดี๋ยวนี้เล่น TikTok นะ นี่สอนภาษาญี่ปุ่นใน TikTok คือต้องมีอย่างอื่นแบบ อย่างนี้คนก็เริ่มรู้จักเราในฐานะที่แบบเราสอนภาษาญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบร้องเพลงได้อย่างเดียวแล้วแบบมันจะอยู่รอดแล้วอะ
เรียกว่าเราก็ต้องไปทุกแพลตฟอร์มที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่แต่เราไม่ได้เต้นนะเรา เต้นไม่ไหว
ลองลองเต้นหรือยังพี่ปาล์มลองลองเต้นบ้างยัง
ไม่ไม่ไม่อายเขา อายเขา